ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศเลยครับหลังจากที่ผมได้ เอาไปปล่อยแปลงขึ้นมาครับ เอาไปปล่อยแปลงขึ้นมานี่ก็เป็นช่วง ลงหญ้าเพิ่นครับอยู่แบบนี้ครับเขาห่มแบบนี้แหละครับงัวครับ ต้องมีการเขาห่มพักผ่อนนะครับเอามานอนห่มเลยครับนี่ นี่ก็เป็นงัว บามันเลือดสูงครับ บามันเลือดสูงนะครับถ้ามันตี F ไป เอฟ สาม นะครับ ผมก็ว่าได้ตี F ไว้ครับเก็บแต่ใบผสมไว้ครับเก็บใบผสมไว้นะครับ เป็นหลักฐานนะครับต้องเก็บใบผสมไว้เป็นหลักฐานเพื่อเฮา อ่าผสมโตลูกต่อไปครับก็จะไม่ได้เป็นลูกคิดลูกติดครับ ครับเพิ่นก็ให้ลูกมาแล้วสองสองตัวนะครับเนี่ยครับให้ลูกมาแล้วสองตัวนะครับ นี่ ผมก็เลยผสมบามันออกมาเป็นตัวแม่เบิดนะครับทั้งสองตัวนี่ครับว่าแม่เจ้าสมหวังนี่ครับ เป็นสาย เอช เค นะครับเป็นสาย เอช เค ตอนนี้ผมก็ผสมเป็นท้องที่สามครับท้องที่สาม นะครับผมก็เลยคิดอยาก อยากเห็นนะครับอยากเห็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์ครับ ลูกผสมบีฟมาสเตอร์บามันครับผมก็เลยเอาบีฟมาสเตอร์มาผสมนะครับเป็นท้องแรกนะครับ ลูกผสมบีฟมาสเตอร์แต่เพิ่น เป็นท้องที่สามแต่ผสมบีฟมาสเตอร์เป็นท้องแรกครับ ก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮาครับตามภาษา คนหักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่ครับเอาเพิ่นเข่าห่มเลยนะครับ นี่ตามตามเดิมของเพิ่นครับเริ่มแรกของผมเลยนะครับ เริ่มแรกของการผสมงัวหลอดนะครับบอกง่ายๆเลยผมเริ่มผสมงัวหลอดเริ่มพัฒนา แม่ของเพิ่นเป็นงัวบดเท่านะครับนะครับเป็นงัวบดเท่าธรรมดานะครับ บ้านๆเฮาครับงัวบดเท่าบ้านๆเฮาธรรมดานะครับ ผมเอาสายเอชเคมาผสม ออกมาได้แบบนี้แหละครับนี่ แบบนี้เลยครับ แม่เพิ่นก็พัฒนาขึ้นมาอีกเลยแบบนี้อีกครับ นี่เพิ่นเป็นทองที่สามนะครับทองที่สาม การพัฒนาขึ้นมาขึ้นมาแม่เพิ่นก็ผสมขึ้นมาสายเอชเคห้าสองศูนย์เอชเคตองซี เริ่มไล่ขึ้นมาแล้วครับสายเอชเคครับ ไล่ขึ้นมาขึ้นมาครับ ผมถึงได้นี่ครับ ตัวที่สามเป็นตัวแม่ครับ ถือว่าโชคดีดวงดีครับ ลูกของเพิ่นนะครับลูกของเพิ่นออกมาแล้วครับเป็นตัวแม่กับผมว่า ถ้ามันไล่เอก็คือ เอฟ ซี ครับนี่ครับ เอฟ ซี นะครับว่าแม่เจ้าสมหวังนะครับ ลูกสาวเพิ่นนะครับเป็นลูกสาว เจ้ากัปตันพารวยครับ ลูกสาวเจ้ากัปตันพารวย สายบามันนะครับที่ผมได้ผสมล่าสุดนะครับนี่ ออกมาก็ได้ตัวแม่อีกครับนี่ ถ้ามันตี F ต่อจากแม่สมหวังก็เป็น เอฟ ซี ครับ กำลังเป็นสาวหน่อยครับ เขาได้ขวบหนึงแล้วครับ ได้ขวบหนึงแล้วนะครับ ได้ขวบหนึงพอดีเจ้า ปังปังครับ ลูกสาวเพิ่นซื้อเจ้าปังปังให้มัน เอฟ เอฟ ซี ผมก็วางแผนไว้ว่าสิใส่บามันแยกเพศครับ บามันแยกเพศนะครับ เพื่อได้ตัวแม่มานะครับ เป็น เอฟ ห้า นะครับ เพิ่นผมก็ได้ยินว่าได้ถ้าเป็น เอฟ ห้า คือเลือดร้อยครับนี่ครับผมก็อยากเห็นอยากพัฒนาแบบนี้นะครับ นี่คือการเลี้ยงว่าสายพัฒนาสายต้นน้ำครับ จากแม่บ้านๆครับ พัฒนาขึ้นมาขึ้นมาครับ ถ้าผสมว่าหลอดนะครับ ดวงก็ดีครับ ดวงดีโชคดีน้ำครับ ดวงดีโชคดีได้แต่ตัวแม่ขึ้นมาแบบนี้แหละครับ ลูกของเพิ่นตัวนี้ก็เป็นตัวแม่อีกครับ ก็เป็น เอฟ ซี ครับนี่ ก็เลย ทองนี่เลยเอา บีมาเตอร์มาผสมครับ ผมก็อยากเห็นนะครับ นี่เพิ่นก็ท้องได้หกเดือนนะครับนี่ครับหกเดือนแล้วนะครับ สูง เอาเขาโฮมแบบนี้แหละครับ มันฮ้อนครับต้องเอาว่ามาเขาโฮมพักผ่อนนะครับต้องมีการพักผ่อนกับโฮม บ่แม่นว่าเฮาสิไปปล่อยเพิ่นไว้หรือว่าไปผูกเพิ่นไว้กินเบิดมือนะครับ อันนั้นบ่ บ่ไหวแล้วครับ มันฮ้อนแดดมันฮ้อนครับนี่ มันก็ตัดหญ้ามาก กองไว้ว่างไว้แบบนี้ครับ กินแบบบ้านๆเลยครับ นี่ มาตะขอเพิ่นได้เขาห่มอยู่แบบนี้เลยครับนี่ เขาห่มต้นไม้ครับ อยู่ตรงไห่ทุ่งนาอยู่ฟาร์มง้อหน่อยๆนะครับ การพัฒนา ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บใจได้ความไข่ก็จะได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมน้ำนะครับหรือแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวาสวัสดีครับ